ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย อ้าว อ้าว ทันไหมเนี่ย อ้าว ทำไงดี Skibidi Skibidi แกตาย แกงั้นเหรอที่จะปราบข้า ถอยนะ Skibidi เดี๋ยว ต่อหัว ยิงเลเซอร์ซะเลย ยิง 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 เฮ้ย แน่จริงเอาเหรอ แน่จริงก็เข้ามาสิ โอ้ ไม่ ไม่ ว้าว โอ้ ว้าว เหมือนถอดหัวอย่างกับกระสือหลายหัว แต่คราวนี้กระสือ แล้วนั่นตัวอะไรน่ะ เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว yes yes มันมีระบบนั่นด้วยเหรอ แต่ ว้าว โอ้ไม่ เจ้าจีเหลี่ยมตัวนี้ ตัวปลอม โอ้ ทำอะไรนั่นนะ โอ้ โอ้ เดี๋ยว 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 ใครกัน เฮ้ย เออ ช่วย เจ๋งมากเลยลูกพี่ เจ๋งมากเลย ไม่เป็นไร ทั้งสองคนเดี๋ยว โยน ทุบ แล้วช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ปะ ไม่ได้ แล้วดูในหน้าจอฉันนะ